สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แบมแบม นิชคุณ ทนดูไม่ได้ ลั่นอย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม บริเวณแยกเฉลิมเผ่าจนหลายคนได้รับบาดเจ็บ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่รุนแรงเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งมีดารานักแสดงคนดังออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียแสดงความคิดเห็นมากมาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ล่าสุดไอดอลหนุ่มอย่างนิชคุณก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์ดังกล่าวโดยทวิตข้อความว่า การใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ผมทนดูไม่ได้ ความรุนแรงไม่เคยช่วยอะไรขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ โฮสเตสต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งขณะเดียวกันหนุ่มแบมแบมก็ได้ทวิตข้อความเช่นเดียวกันว่า ความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาใดๆได้ อย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน การเปิดใจรับฟังและเคารพในสิทธิเสรีภาพของแต่ละคน เป็นจุดเริ่มต้นของทางออก ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ หลังจากที่ข้อความทั้งคู่นั้นได้ทวิตออกไปก็มีแฟนๆทั้งไทยและต่างประเทศ แห่คอมเมนต์กันรัวๆ จนกระจายเป็นวงกว้างไปเลยทีเดียวล่ะค่ะ